สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาดูบรรยากาศที่สวนหลวงนะคะ จะมาเดินค่ะ แต่เมื่อคืนฝนตกหนัก ดูน้ำค่ะ ดู ที่จอดรถแต่ละที่ นี่ค่ะ ปลาคงถนัดออกมากแล้วเมื่อคืนเนี่ย นี่ค่ะ ตรงนั้นก็เหมือนกัน ล็อกโน้นก็เหมือนกัน ล็อกโน้นยิ่งท่วมนู่น วันนี้น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะ และถนนที่คุณยายเดินนะ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ย มาจอดรถตรงนี้ น้ำเปี่ยมเลยค่ะ น้ำขึ้น ฝนตกหนักเมื่อคืนที่สวนหลวงค่ะ โอเคค่ะ คุณยายจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศที่สวนหลวงนะคะ ไปค่ะ ไปกัน ดูคลองนี้ค่ะ เต็มล้นขึ้นไปจนถึงต้นไม้ค่ะเนี่ย ดูค่ะ น้ำขึ้นค่ะวันนี้ เสียงเครื่องสูบน้ำแต่ละที่แต่ละจุด นี่ค่ะ ดูคลองนี้ค่ะ ทุกทีมันจะอยู่แค่เนี้ย แต่วันนี้มันขึ้นไปถึงนู่นเลย นู่น ปลาก็ขึ้นไปสูงด้วยค่ะ ถึงต้นไม้ที่จริงอ่ะ ตรงต้นไม้อ่ะ จะเป็นที่นั่งเล่นค่ะ เอาเสื่อเอาอะไรมาปูนั่งได้ค่ะ ตรงนั้นน่ะ <laughs> แต่วันนี้โอ้โห น้ำขึ้นไปสูงมากเลยค่ะ ดูปลาค่ะ ปลาได้น้ำใหม่ อุ้ย ไป คุณยายพาไปดูอีกค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศวันนี้ ถ่ายคลองเสร็จแล้วก็จะถ่ายลงมาให้ดูนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ ที่สวนหลวงค่ะ ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนนะเห็นไหม มันจะขึ้นมา มันเนี่ย ปลาช่อน นะคะ ขึ้นมาสูงเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้คือน้ำมันจะไหลลงใช่ไหมคะ ตอนเมื่อคืนเนี่ย มันจะไหลลงแล้วปลามันก็จะมาอยู่ตรงนี้รอเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ปลาช่อนน่ะ อ๋อ ปลาช่อน ที่บ้านคุณยายเนี่ย มีลูกมันเป็นกลุ่มด้วย เขาจะเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาลูกคอก <laughs> นี่ค่ะ ลูกมันเป็นกลุ่มเลยค่ะ เนี่ย ไม่น่าล่ะมีแม่ปลามาอยู่ตรงนี้ ลูกมันมีเป็นกลุ่มตัวสีแดงอะค่ะ นั่นนะคะ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ นะ แบบนี้นี่เองไม่น่าเห็นแม่ปลา ไปค่ะ คุณยายพาไปดูอีกหลายๆที่ค่ะ ดูกันไปหลายๆอย่างค่ะ เชจ้า นี่ค่ะ ดูมุมนี้ค่ะ <laughs> โอ้น้ำขึ้นมาจนถึงนี่เลย วันนี้คุณยายจะถ่ายบรรยากาศน้ำขึ้นนะคะ ที่สวนหลวงค่ะ ยังไม่ได้ไปเดินค่ะ จะดูบรรยากาศน้ำก่อน ว่าน้ำขึ้นเยอะไหม นี่ค่ะ ขึ้นมาสูงเลย นี่ค่ะ ที่จริงอ่ะน้ำมันจะอยู่นู่นค่ะ เห็นไหม ตรงหญ้าอยู่นู่น นู่น เดี๋ยวนี้มันขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะนี่ เนี่ย ขึ้นมาสูงเลยวันนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานค่ะนะ ถ้าตกถึง3 วันนะ เกาะตรงนั้นคงท่วมแน่ค่ะ นะคะ ที่คุณยายถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้คือสวนญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย เขาเรียกสวนญี่ปุ่น ตรงเกาะเนี้ย เนี่ย ดอกไม้สีแดงสด โอ้น้ำเยอะ เนี่ย เกาะตรงนี้อ่ะ ถ้าตกมาอีก ท่วมแน่พรุ่งนี้อ่ะ แต่ก่อนนะเห็นเกาะเนี่ย กับเกาะโน้นอ่ะ เดินไปหากันได้นะคะ <laughs> แต่นี้อ่ะดูสิคะ แปลกตา วันนี้อ่ะ มาแบบแปลก ไปค่ะ ไปดูกันอีกค่ะ หลายๆที่นะคะ ดูค่ะ ดูน้ำวันนี้ น้ำขึ้นเยอะมากที่สวนหลวง ตามคลองนะคะ น้ำขึ้น ดูค่ะ เต็มตลิ่งเลยค่ะ ดูสิคะ แปลกตามากเลยวันนี้ ดูนะคะ ทุกวันไม่เป็นแบบนี้นะคุณยายมานะ แต่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่เอา ทำให้น้ำเนี่ยขึ้นมาสูงเลย นู่นที่จริงมันจะอยู่ตรงนู้นค่ะนู่น อันนี้มันขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ เชค่ะ คุณยายจะเก็บภาพไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้คลิปนี้คือเก็บภาพที่น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้นนะ ตามที่ลานจอดรถ ก็น้ำเยอะ ลงมาคลองตรงนี้อีกค่ะนี่ ที่จริงอ่ะ มันจะไม่แบบนี้ค่ะ มันอยู่ลึกนู่น อันนี้ขึ้นมาสูงเลยน้ำอ่ะ ดูที่ปลาได้น้ำขึ้นมา ได้น้ำใหม่ เชจ้า กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามคุณยายกับหลานๆด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตรงทางนู้นให้ดูอีกค่ะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย